Mini Cooper เอส อี Convertible รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเปิดประทุนจาก mini ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นจาก mini นะครับ นั่นก็คือ Mini Cooper เอส อี Convertible ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง mini ก็ได้ปล่อย Mini Cooper เอส อี แล้วก็ได้มีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นหลังคาเปิดประทุนขับเล่นรับลมชิวๆ โดยจะผลิตเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันเท่านั้น พร้อมระบุเฉพาะคันนะครับ จากคันที่ หนึ่ง ถึงคันที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยจะระบุบริเวณกาบชายล่างประตู ส่วนที่ Mini Cooper เอส อี Convertible นะครับ ต่างจาก Mini Cooper เอส อี รุ่นที่แล้ว นั่นก็คือขอบไฟหน้าไฟท้าย มีการตกแต่งด้วยสีบรอนซ์ ตัวหนังสือสีดำเงา Piano Black และหลังคาเปิดประทุนแบบ soft top ในด้านของกระจังหน้ายังมีการปรับให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และปรับขนาดให้ดูใหญ่ขึ้นเพื่อความโดดเด่น มาพร้อมล้ออลลอย Power Spoke สี two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มิติตัวถังนะครับจะมีขนาดยาว สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ดีไซน์ภายในนะครับก็จะมีแผงหน้าปักทรงคลาสสิก ออกแบบส่วนต่างๆเป็นทรงกลม มาพร้อมจอ Infotainment ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ความจุการเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร ต่างจากรุ่นแฮชแบ็กนะครับที่มีความจุการเก็บสัมภาระที่ สองร้อยสิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ลิตรนะครับเมื่อพับเบาะหลัง ด้านขุมพลังและสมรรถนะของ Mini Cooper เอส อี Convertible นะครับจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว เป็นแบบ เอ ซี Synchronous Electric Motor โดยให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ สามสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาว ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ แปดจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ไกลสุดจะอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สำหรับราคาของ Mini Cooper เอส อี Convertible สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศออกมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีแต่ Mini Cooper เอส อี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งราคาในไทยจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!